สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube Facebook แล้วก็ทุกท่านนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่วันนี้นะคะ จากที่หญิงแย้เนี่ยได้ทำการรีวิวมาร์ค Medileen ของอันนี้ไปนะคะ ก็มีหลายๆคนเนี่ยสนใจเข้ามาถามมาร์คเยอะมากๆเลยแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ถามเข้ามาว่า เอ๊ะที่เขาบอกว่าดูดพิษได้เนี่ยมันดูดได้จริงยังไงนะคะจิ๊บก็เลยแบบ เนื่องจากตอนนี้มีคนสนใจเยอะมากๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณหญิงแย้ด้วยนะคะ อันดับแรกที่รีวิวให้เราฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในผลิตภัณฑ์ของเรา อันดับที่2ก็คือวันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าดูดพิษยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเตรียมน้ำเปล่านะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะ สักประมาณนี้ก็พอ นี่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่านี้ไม่ได้ผสมอะไรนะคะ เป็นน้ำเปล่า น้ำประปาธรรมดา แล้วก็อันดับที่2คือหมึกนะคะ หมึกเนี้ยมันก็จะมีสารตะกั่ว มีสารอะไรต่างๆ ที่ทำให้มันเป็นน้ำหมึกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเปรียบหมึกเนี้ยเหมือนสารเคมีนะคะ ก็เอาหมึกหยดลงไปในน้ำ ก็จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ที่เด่นของเราตรงนี้คือแผ่นผ้านะคะ แผ่นผ้าที่ทำจากไคโตซาน 100% ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นตัวดักจับสารพิษบนใบหน้า เอ๊ะ แล้วมันจะดักจับสารพิษได้จริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือผ้าของ Medileen นะคะ ก็จะมีตาข่าย2ชั้น ตาข่ายเนี่ยเอาไว้เกลี่ยนะคะ ให้ไคโตซานมันแนบไปกับเนื้อ แล้วก็ใส่ผ้าของ Medileen นะคะ ลงไปในน้ำหมึกนะคะ จากนั้นก็ทำการคนค่ะ และหลังจากที่เราคนนะคะ เราก็มาดูกันว่า มาร์คของ Medileen เนี่ยใช้แล้วขาวขึ้น ทันทีหรือเปล่านะคะ จิ๊บก็จะสาธิตให้ดูอีกนะคะ ก็เอาแผ่นเอามาร์คตัดแล้วกัน เดี๋ยวจะแปะบนฝ่ามือให้ดูนะคะ น้ำ เอ็กเซนเนี่ยมันจะแยกชั้นแยกส่วนนะคะ จิ๊บก็จะเทลงไปบนผ้า ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะหยิบมาแต้มบนมือฝ่ามือไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้คือมาร์คของ Medileen จริงๆนะคะ ที่ขาย อย่างนี้นะจิ๊บก็แต้มไว้ มาร์คเนี่ยเมื่อแต้มลงไปบนหน้านะคะ ก็จะดูดฟุดเข้าไปอย่างนี้นะคะ คือสลัดสลัดทำอะไรก็ไม่หลุดนะคะ จะไม่เหมือนมาร์คทั่วไปที่เวลามาร์คแล้วก็ต้องนอนอยู่เฉยๆเพราะทำอะไรไม่ได้นะคะ มันจะหลุด อันนี้นะคะเราก็ มาคน คนอันนี้ดูนะว่ามันจะ ดูดพิษยังไง เมื่อกี้เป็นน้ำสีน้ำเงินเลยใช่ไหมมาดูนะคะ ว่ามันจะดูดยังไง อันนี้เราเพิ่งแช่ไปแค่2นาทีนะคะ การดูดพิษของมาร์กเนี่ย การทำหน้าที่ดูดพิษของมาร์กนะคะ มาร์กไป 15 นาทีแรกจะเป็นการดูดพิษนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย20 นาทีเนี่ย ตามซองเนี่ยจะเขียนไว้ 20 นาทีนะคะ เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้จ้างหญิงแย้รีวิวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมาร์กของ Medileen Co เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้จริงๆเนี่ยควรจะมาร์กประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ 20 นาที แต่ว่าหญิงแย้ก็อาจจะแบบอ่านข้างหลังกล่องนะคะ ข้างหลังกล่องเราต้องเขียนไว้ว่า 20 เพราะว่าตามอย.เนี่ยจะกำหนดให้เขียนอย่างนั้นก่อนเพื่อไม่เป็นการเข้าใจผิดของลูกค้า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องมาร์ก1ชั่วโมง เพราะว่า ตัวไคโตซานเนี่ยจะทำงานก่อนนะคะ15 นาทีแรก แล้วก็จะปล่อยสารบำรุงเนี่ยเข้าไปบนหน้าเราเนี่ยหลังจาก15 นาทีแรก เมื่อกี้เห็นไหมคะว่าน้ำเนี่ยจากสีน้ำเงินใช่ไหมคะ หลังจากที่เราใส่แผ่นผ้าลงไปเนี่ย น้ำก็กลายเป็นสีขาว แล้วสีหมึกก็มาติดอยู่ที่ผ้า แล้วถ้าเราบีบออกล่ะ เราบีบน้ำออกล่ะ ก็ปรากฏว่าสีหมึกติดอยู่ที่ผ้านะคะ ไม่กลับไปอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงให้รู้ว่าต่อให้เรามาร์ก1ชั่วโมงเนี่ยสารพิษที่ดูดออกมาแล้วนะคะ ติดอยู่บนผ้าค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าสารพิษที่ดูดออกมาแล้วจะติดเข้าไปในหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดกันไปต่อไปเลยค่ะ จะได้เห็นว่ามันสามารถทำให้น้ำสีหมึกเนี่ยกลายเป็นน้ำสีขาวได้เลยนะคะ ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้ก็คือปกติต้อง 15 นาทีนะคะ ที่ไคโตซานเนี่ยจะดูดพิษให้หมดหน้าเลยนะคะ ส่วนจิ๊บก็มาร์กไว้ที่ฝ่ามือก่อนนะคะ เดี๋ยวจิ๊บอาจจะ หยุดวิดีโอไว้ก่อน แต่ก็เดี๋ยวให้ดูสีน้ำก่อน อาจจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รอให้ครบ 20 นาที เดี๋ยวจิ๊บจะมาแกะอันนี้ออกให้ดู จะได้รู้ว่าขาวขึ้นจริงๆนะคะ แต่ว่าประเด็นสำคัญที่อยากจะพูดในคลิปนี้นะคะ ก็คือการดูดสารพิษจากใบหน้านะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถดูดสารตกค้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องสำอางที่ตกค้าง เครื่อง สารพิษ สารตะกั่ว สารประหลอด หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นสารเคมีที่มันตกค้างบนใบหน้าเนี่ยสามารถดูดออกได้ แม้กระทั่งหมึกนะคะ ที่มีความเข้มข้นมากๆ เลอะเสื้อผ้าก็ไม่สามารถซักออกนะคะ ไคโตซานเนี่ยยังเกาะและดูดออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าเราเนี่ยเป็นตามที่เคลมแน่นอนนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้จิ๊บอธิบายไปว่าต้องมาร์ก1ชั่วโมง เพราะว่าสารบำรุงเราเนี่ยเราอยากให้มันได้ทำงานเต็มที่ เพราะว่าแผ่นมาร์คของเรานะคะ คือแยกกันทำงานก็คือ1เนี่ย อย่างที่จิ๊บบอกว่าไคโตซานเนี่ยมาร์กไป 15 นาทีแรกนะคะทำงานดูดสารพิษจากใบหน้า ก็คือจะดูดสิ่งสกปรกทุกอย่างมาติดไว้ที่ผ้านะคะ เหมือนกับที่ดึงขึ้นมาให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะดูดขึ้นมาปุ๊บ พอดูดเสร็จ แล้วสารบำรุงเนี่ยค่ะที่เป็น essence นะคะ เป็นน้ำเหนียวๆเนี่ยค่ะ จะค่อยๆปล่อยตัวบำรุงเข้าไป ปล่อยตัวบำรุงเข้าไป หลังจากที่แกะแผ่นมาร์กออกปุ๊บนะคะ ก็จะหน้าขาวทันทีเลยค่ะ ขาวทันทีหลังใช้เลยนะคะ แล้วหลายคนถามว่า เอ๊ะ มันอันตรายไหมหลัง ถ้ามันขาวทันทีอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่ามันไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าเราใช้กลไกพิเศษนะคะ กลไกพิเศษของเราก็คือ 1 มาร์กทั่วไปเนี่ยจะเน้นการโปะลงไปเพื่อเอาสารเข้าไปเติมเต็มใบหน้า แต่ถ้าเกิดว่าหน้าเราเนี่ยมันมีสารตกค้างหรือเซลล์ผิวเก่าที่ตายเยอะๆเนี่ย ต่อให้เราพยายามเอาตัวบำรุงอะไรไปบำรุงหน้ามันก็ไม่เข้าค่ะ แต่มาร์คของ Medileen เนี่ยเน้นการผลัดเซลล์ก่อน อย่างเช่นแบบผิวคุณเนี่ยมันแบบ โดนแบบสารเคมีตกค้างบนใบหน้าแต่งหน้ามาเยอะๆ แล้วมันทำให้เซลล์ผิวด้านบนมันตายอะค่ะ มันเกิดการสะสมจนแบบเป็นขี้ไคลหรือว่าเป็นแบบผิวหนังที่มันตาย บางคนเนี่ยหัวสิวไม่เปิดนะคะ ทำให้กดสิวออกไม่ได้ต้องไปยิงเลเซอร์เปิดหัวสิว อันนี้ก็เป็นเพราะผิวหนังด้านบนตายนะคะ แต่ว่ามาร์กตัวนี้มันเป็นมาร์คไคโตซานเนี่ยเป็นประจุบวกผิวเราเป็นประจุลบ เมื่อประจุบวกประจุลบเจอกันน่ะ มันจะทำให้เซลล์ผิวเนี่ยค่อยๆหลุดลอกออก มาดูกันนะคะเนี่ยนะคะ ผ่านไปแค่ 6 นาทีเท่านั้นนะคะ น้ำสีหมึกเมื่อกี้กลายเป็นน้ำสีใสแล้วนะคะ และตรงนี้จะการันตีให้ดูว่า ต่อให้เรามาร์กไป1ชั่วโมงนะคะ สารพิษจะไม่มีทางกลับไปอยู่บนใบหน้าแน่นอน เพราะว่าหมึกเนี่ยถูกไคโตซานเนี่ยดูดมาติดผ้าหมดแล้ว เหมือนกันนะคะว่าต่อให้เรามาร์กหน้าไป1ชั่วโมงเนี่ยสารตกค้างบนใบหน้าเราที่ถูกดูดออกมาตั้งแต่15นาทีแรกไม่มีทางย้อนกลับเข้าไปบนใบหน้าแน่นอน เหมือนอันนี้นะคะ ก็คือเมื่อกี้ไม่มีการใส่น้ำอะไรลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็ท้าให้ลองทำที่บ้านดูก็ได้ค่ะ แล้วก็ท้าให้ลองเอาแผ่นมาร์คทั่วๆไปทำแบบเราก็ได้นะคะ โอกาสที่จะเป็นอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่แผ่นไคโตซานค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจิ๊บลองแกะอันนี้ให้ดู อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรอครบ 20 นาทีก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไคโตซานกำลังดูดพิษ มันก็ยังไม่ได้ให้ความขาวเลยแล้วเดี๋ยวจิ๊บ pause วิดีโอไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ ฮัลโหล จิ๊บคงรอให้ครบ 20 นาทีไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจิ๊บจะรีบไปงานแต่งงานต่อนะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะคะ ว่าขาวแค่ไหนขาวแค่นั้น แต่ที่แน่ๆนะคะ น้ำหมึกของเราเมื่อกี้นะคะ ก็กลายเป็นน้ำสีขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ คือท้าให้ไปลองทำที่บ้านได้เลยนะคะ ส่วนมาร์ก1ครั้งให้ความขาวเลยก็ท้าให้ไปลองทำที่บ้านได้เช่นกันนะคะ มาร์กนะคะ อย่าลืมนะคะ 1 ชั่วโมงนะคะ ใครที่มีเลือดมีหนองติดตามรูขุมขนเนี่ย มันจะดูดออกมาหมดเลยนะคะ เป็นเลือดเป็นหนองติดผิวออกมาเลยนะคะ แล้วก็คนที่เป็นสิวไม่อยากกดสิว อยากให้แบบแผ่นมาร์กดูดออกมาเนี่ย ก็รอจนแผ่นแห้งไปเลย แต่ว่าเว้นตรงไรผม เว้นตรงคิ้วนิดนึงนะคะ มันก็ถ้าแผ่นแห้งไปเลยเนี่ย มันก็จะดึงสิวเซียนเราเนี่ยกรุบกริบออกมาได้ แต่ก็คงไม่ได้ลอกจริงจังมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลย ไม่รู้จะเห็นไหมนะ นะ เนี่ยมันก็จะแบบใสๆขึ้น คือจิ๊บมาร์กไปแป๊บเดียวอะแต่ก็แบบ เห็นไม่ชัดอะแดดมันเห็นปะคะ ว่ามันจะขาวกว่าตรงอื่น แล้วก็ใสกว่า เห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้นะ เป็นรอยเลยเห็นไหม ค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของ Medileen KOR นะคะ Medileen KOR นะคะ มันเรียกว่า Medileen KOR นะคะ แต่ว่าอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า Medileen KOR นะคะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้จ้างรีวิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ แค่ใช้แล้วชื่นชอบเขาก็เลยรีวิวให้ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์ของเราสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเห็นผลได้จริงๆนะคะ แล้วก็น้ำกล้วยถ้วยนี้นะคะ จากที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็กลายเป็นน้ำสีใสได้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหมึกเนี่ยก็ถูกไคโตซานเนี่ยย่อยสลายไปหมดนะคะ แม้แต่ในผ้าเนี่ยก็ เหลือน้อยเต็มทีเลยนะคะ โอเค อันนี้ท้าให้ลองทำที่บ้านได้เลยนะคะ ใส่น้ำหมึกปากกาเนี่ยลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นมาร์กเนี่ยเปล่าๆไม่ต้องจุ่มเอ็กเซนนะคะ ลงไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทฤษฎี วิตามินซีทำให้น้ำหมึกเปลี่ยนสีนะคะ แต่เราใช้แผ่นไคโตซานจริงๆนะคะ ที่ทำให้น้ำหมึกเปลี่ยนสีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จิ๊บไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย